ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้กับผมอีกแล้วอีกคลิปหนึ่งนะครับกับเมนูง่ายๆบ้านๆสไตล์ทิดโยคนบ้าคนซื่อคนเซ่อแล้วก็คนหล่อนะครับทำกินง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับ อันแรกเราก็ใส่ หอมเทียมลงไปหอมขาวนะครับ ใส่พริกแห้งลงไป ใส่ผงนัวลงไปเพื่อการตำให้แหลกไวๆขึ้นนะครับ แล้วก็ดังรบกวนข้างล่างเขาอีกเหมือนเดิมครับเราก็จะดับกบเสียงนิดหน่อยนี่คือการตำแบบเก็บเสียงนะครับเก็บเสียงกระเทือน ครับ ตำโอ้ยตำแต่พริกนะครับไม่ต้องตำตาตัวเองนะครับนะ นี่ผมจะรังสรรค์เมนูอะไรมาตามดูกันครับ ครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราตำไปแล้วก็นวดหัวเข่านวดแข้งนวดขาไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาตามด้วยวัตถุดิบต่อไปคือนี่ แตงลูกใหญ่ๆนะครับ ที่เหมือนเดิมครับนี่ จะมี อย่างอื่นผสมนะครับแล้ววันนี้ของเราก็มีแตงครับแตงลูกใหญ่ๆแล้วก็สับๆลงไป นะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ใส่มะขามนะครับเพราะแบบพี่น้องผมจะมีตัวช่วยแทน ความเปรี้ยวของมะขามนะครับ วันนี้มาดูว่าผมจะใช้ความเปรี้ยวจากอะไรนะครับ นี่ผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง เราก็ตามสับๆเจาะเฉาะ เอาพอกิน นะครับ บุญพี่และมาแม่สาวโนราที่เคยสบตา ใส่น้องลืม พี่เสียแล้ว ครับก็อย่ามัวเพลินนะแต่ร้องเพลงนะครับระวังมีดมันจะเล่นมือตัวเองด้วยนะครับเราก็สับสับสับนะครับ น้องจำได้ไหม ว่าใครเคยบอกว่ารักน้อง สุดท้ายพี่ก็อกหัก เพราะโมรา ไม่สาว โน รายา นะครับตำไปก็อารมณ์ดีไปนะครับผมว่าแตงตำชุดนี้มันจะอร่อยนะครับจะอร่อยนะครับ นี่เลย วัตถุดิบเพิ่มความเปรี้ยวของเราก็คือนี่กระท้อนขออนุญาตปอกก่อนนะครับไม่ปอกไว้ก่อนเพราะมันจะดำนะครับ ครับปอกเสร็จแล้วเราก็จะมาการสับๆเลยนะครับเฉาะๆนะครับ สับให้เป็นชิ้นน้อยๆนะครับแต่ช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศก็มืดครึ้มนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทั้งวันเลยนะครับเนาะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับเดินทางออกจากบ้านไปไหนก็อย่าลืมพกร่มไปด้วยนะครับเผื่อฝนตกลงมานะครับ ยังไงก็อย่าไปตากฝนนะครับเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับเป็นห่วงคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สับๆตำจอชอต้องมากมาเลยพี่ละมาแม่สาวโนราที่เคยสบตา สู้ใจน้องลืม พี่เสียแล้วละมั้ง นะครับเราก็จะมาคัดเอาแต่ ผิวนอกนะครับเม็ดในเราไม่เอานะครับเม็ดในไม่เอานะครับ เม็ดในเดี๋ยวเผลอกลืนลงไปก็มันก็จะไปตามคอนะครับขวางคอนะครับเราก็เอาแค่อันนี้นะครับ อุ้ยปอกไปปาดไปก็น้ำลายไหลครับพ่อแม่พี่น้อง ครับถ้าเราหั่นกระท่อนลงไปแล้วนะครับเราก็จะมาหั่น มะเขือกรอบนะครับมะเขือขาวเราก็หั่นลงไป หั่นลงไปหั่นลงไป หั่นเอาแต่มะเขือนะครับนิ้วตัวเองไม่เอานะครับ ครับโอ้โหมะเขือกรอบๆเลยผมเลือกลูกมาอ่อนๆเลยนะครับ น้อง หั่นลงไป หั่นลงไป ครับ หั่นมะเขือเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตามด้วยมะเขือนี้เลยมะเขือส้มมะเขือแดงมะเขือเทศกันต่อนะครับ เราก็จะหั่นลงไป หั่นลงไป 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 นะครับ ไม่มีนะครับไม่มีบ้านไม่ได้อยู่นะครับเนาะไม่งั้นผมก็จะเอาเม็ดไปปลูกเพาะพันธุ์ปลูกต่อนะครับ หั่นเสร็จแล้วเราก็จะการโคเล่โคเล่ครับ โคเล่ ตำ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  ตำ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  เราก็ตำให้เข้ากันก่อนนะครับอย่าเพิ่งปรุงรสนะครับเดี๋ยวกระท้อนเขาจะไม่ เปรี้ยวนะครับเดี๋ยวจะไม่มีรสชาติเปรี้ยวนะครับมา ครับและแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับก็คือเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปกามเนี่ยอุ้ยเคี่ยวมากบอกว่าอร่อยอร่อย นะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็คนคนคนโคเล่โคเล่ลงไป มีวัตถุดิบสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ขนมเส้นผมยังเหลืออีกหนึ่งหัวก็จะใส่ลงไป ครับ ตัดเฉาะๆ ฉีกนิดๆหน่อยนะครับนะ เรียกว่า ตำสองใจให้เป็นหนึ่งเดียว นะครับ มาตรงกลาง โคเลโคเลโคเลไปพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ที่เรามา สาวโนรา เคยสบตา ว้าวโอ้ยน่ากินนะครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง โอ้น้ำลายไหลนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ไม่มีเต้าหู้นะครับเนาะโอ้ถ้าได้เต้าหู้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องน่ากินไหมเอ้ยเอาลองชิมน้อย ชิมจักน้อยก่อน รสชาติดีแล้วครับ ครับในเมื่อเราตำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา ตักออกเลยครับ นี่ครับเราก็จะมีไข่คู่กับไข่อวกาศนะครับ วันนี้พบกับ ตำสองใจบวกไข่อวกาศนะครับ ไม่ใช่ไข่ดาวนะครับเขาเรียกไข่อวกาศนะครับ โอ้ หน้าตาออกมานี่อย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง น่ารับประทานเลย มาครับ มาพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปจัดจานก่อนนะครับ เป็นไงครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ให้ช่วยกดไลค์กดหัวใจรัวๆให้ผมทิดโยคนซื่อคนเสื้อนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของผม ครับผมครับพ่อแม่พี่น้องมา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 เราก็จะมากินข้าวกันนะครับ อย่าลืมกด หัวใจกดไลค์รัวๆให้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมทานข้าว และทานอาหารในครบ5 หมู่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ